อย่าดูหมิ่นบุญกรรมจำนวนน้อยจะไม่ต้อยตามต้องสนองผล เหมือนตุ่มน้ำเปิดหงายรับสายชนย่อมเปี่ยมล้นด้วยอุทกที่ตกลงอันคนดีสั่งสมบ่มบุญบ่อย ทีละน้อยทำไปไม่ไหลหลงย่อมเต็มเปี่ยมด้วยบุญนั้นเป็นมั่นคงบุญย่อมส่งถึงสถานวิมานทอง อันคนชั่วสั่งสมบ่มบาปบ่อยทีละน้อยทำไปด้วยไหลหลงย่อมเต็มเปี่ยมด้วยบาปนั้นเป็นมั่นคงบาปย่อมส่งลงนรกตกต่ำพลัน ฟังเทศมันจะล้างใจดำเป็นว่า ฟังธรรมมันจะล้างใจมืดมันจะจืดจากรัก หักจากอะไรไกลจากวัฏฏะเอาชนะทุกข์ได้ทั้งปวง นะ ถอนรักหักชังทิ้งอยากจากโกรธ ธรรมะคือ ความจริงนะคือสัจจะนะธรรมะคือธรรมชาติธรรมะคือธรรมดา เป็นธรรมชาติล้วนๆไหลไปเกิดดับตามเหตุปัจจัย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดมาในโลกนี้จะไม่เกิดขึ้นมาลอยๆโดยปราศจากเหตุ นะธรรมใดเกิดแต่เหตุพระศาสดาทรงตรัสเหตุแห่งธรรมนั้นและความดับไปแห่งธรรมนั้น เพราะฉะนั้นสุขก็ดีทุกข์ก็ดีหรืออารมณ์ที่เป็นกลางๆเฉยๆก็ดีย่อมมีเหตุ มีปัจจัย นะส่วนคนไม่ได้ศึกษาไม่ได้ปฏิบัติไม่มา โยนิโสมนสิการนะโดย แยบคายแล้วก็จะนะเป็นทุกข์ไปตามสังขาร นะที่มันเกิดดับ นะตามเหตุตับปัจจัยแต่ไม่รู้เหตุ นะแล้วก็ไม่รู้ นะสมุทัย ไม่รู้เหตุไม่รู้สมุทัย ไม่รู้ความดับไม่รู้หนทางที่จะดับนะจึงต้องหลับหลงไหลกิเลสบังตาตัณหาบังใจอนุสัยบังจิต นะจึงเล่นไปในโลก นะด้วยอำนาจของกิเลสกรรมวิบาก เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเราโชคดีนะที่ได้มาคบบัณฑิตนะตั้งจิตฟังธรรมใคร่ครวญจดจำและน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็มีแต่ธรรมะที่ผ่องใสวินัยที่ผ่องแผ้ว นะที่พระศาสดาพระประทีปแก้วท่านทรงตรัสไว้ดีแล้วก็เลยพาญาติโยมสวดมนต์ภาวนาบอกว่าสวดมนต์สร้างวัดเด้อ เฮาบ่มีคหบดีเศรษฐีมาซอยอ่าอนุเคราะห์สงเคราะห์ อ่าก็เอาเงินคนแก่นี่ล่ะเดือนละเท่าใดหกร้อยแบ่งมา อืมเฮ็ดอีหยังก็พอได้เฮ็ดได้ใช้ ที่ทำที่สร้างขึ้นมาก็พอได้ใช้นะ นะก็มีญาติโยมมาก็ห้องน้ำก็ดีโรงครัว นะหรืออะไรต่างๆเราก็พอได้อยู่พอได้อาศัยเป็นปัจจัยเป็นเครื่องอาศัย แต่เราสร้างวัดเนี่ยเราสร้างวัตถุภายนอกเราสร้างจิตใจภายในด้วย นะทุกคนที่เข้ามานี้ต้องได้อานิสงส์ต้องได้ อุปนิสัย นะได้สัมมาทิฏฐิเป็นเบื้องต้น นะพระพุทธองค์ทรงสำคัญคือนะคือความเห็นอันถูกต้อง นะเขาเรียกว่าทิฏฐุชุกรรม นะคือการทำความเห็นให้ถูกต้องทำความเห็นให้ตรง ตรงต่อมรรคตรงต่อผลตรงต่อพระนิพพาน นะศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นเบื้องต้น นะเพราะฉะนั้นนะสถานที่แห่งนี้ก็คือ วัดป่าสันเลขภาวนารามแห่งนี้จึง นะเป็นสถานที่อบรมบ่ม นะบารมีนะบารมีสิบทัศนะทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมี นะ ขันติบารมี ปัญญาบารมีอุเบกขาบารมีเมตตาบารมี นะให้บริบูรณ์ให้สมบูรณ์นะเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดเขาเรียกว่าการประพฤติพรหมจรรย์นะพรหมจรรย์สิบเริ่มตั้งแต่ทาน นะศีล นะศีลสมาธิปัญญา อืม พอดีใจเพราะอีหยังพระคุณเจ้าครูบาอาจารย์เพิ่นมาเพิ่นก็มาซอยไหม ซอยทั้งเรี่ยวแรงซอยทั้งกำลังซอยทั้งสติปัญญาซอยทั้งปัจจัย บอกญาติโยมมาอีกโอ้ยจังวะ นี่แหละโยมผลการผลของการคบบัณฑิต นะเราบวชเข้ามาเนี่ย ไปอยู่ที่ไหนก็เจอแต่นะกัลยาณมิตรที่ดี นะหรือครูบาอาจารย์ก็เจอแต่ครูบาอาจารย์ที่ดี เมื่อเราไปอยู่ไปอาศัยไปนั่งใกล้นะไปสดับรับฟังนะเห็นปฏิอ่าเห็นปฏิ อ่าเขาเรียกว่าปฏิปทาอ่าจริตจริยานิสัยสัญญาคารวะกตัญญูศาสนาเนี่ยจะซึมซับ นะท่านจึงบอกว่ายังเวเสระคตาทิโสคบคนเช่นไรเป็นคนเช่นนั้น นะเพราะฉะนั้นเราอยากที่จะเป็นคนที่มีปัญญา นะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเราก็ต้องหมั่นนะฟังเทศน์ฟังธรรมเจริญสมาธิเบื้องต้นทานบารมีเนี่ยทานอุปบารมีเนี่ยคือทานเนี่ยมันอุปถัมภ์จิตแล้วว่านะการให้การเสียสละมันมาอุปถัมภ์จิตของเราให้มีความสงบร่มเย็นเยือกเย็นเสียสละนะละความตนี นะไม่มีความตนีนะมีแต่จะละอาสวะกิเลสนะภายในนะท่านจึงให้ทานโดยไม่ลังเลเลยไม่มีความตนี อืมท่านก็มาให้อุดมการณ์ของชีวิตนะเข้าป่าต้องมีเข็มทิศ มีชีวิตก็ต้องมีอุดมการณ์เด้เราอย่าเกิดมาเพื่อกินถ่ายเกิดแล้วก็ตาย นะ หาอยู่หากินหลับนอนสืบพันธุ์แล้วก็ตายไปเฉยๆอันนั้นมันไม่วิสัยของผู้รู้ นะอันนั้นเป็นวิสัยของสัตว์ธรรมดาเขาก็เป็นได้ นะเขาเกิดมาก็หาอยู่หากินระวังภัยสืบพันธุ์แล้วก็ตายไป แต่มนุษย์ของเรานั้นเขาเรียกว่าประเสริฐกว่านั้น นะมีสติมีปัญญาสามารถที่จะอบรมได้ นะจนสามารถทำ กิเลสอาสวะให้มันสิ้นไปเพราะฉะนั้นเรามาเข้ามามาศึกษามาปฏิบัติ ท่านอาจารย์บุญมีท่านก็มาให้อดทนจนพ้นภัยภาคเพียรไปจนพ้นทุกข์ อดอัดอุดบริสุทธิ์พุทโธเนี่ยคนเราเกิดมาต้องอดทนทั้งนั้นแหละนะไม่มีอะไรที่ไม่อดทนหรอกตั้งแต่เกิดมาเรียนหนังสือก็ต้องอดต้องทน นะทำมาหากินก็ต้องอดต้องทน นะการนะดำรงชีวิตอยู่เนี่ยหนาวร้อนหิวกระหายเนี่ยก็ต้องอดต้องทน เพราะฉะนั้นเรามาอดนะ อดให้มันพ้นทนให้มันผ่านแล้วเราจะได้ นะชมพระนิพพาน นะพัฒนาตนจากคนเป็นมนุษย์จากมนุษย์เป็นเทพจากเทพเป็นพรหม จากพรหมเป็นพระอริยเจ้านะสิ้นทุกข์ในวัฏสงสารได้นะวันนี้ก็ขออนุโมทนากับคณะศรัทธาทานบดีทุกท่านกายใจชีวิตทรัพย์ความรักนะแล้วก็ญาตินะสายโลหิตเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายของเราให้เข้าสู่กระแส แห่งมรรคเบื้องต้นผลท่ามกลางนิพพานในที่สุดขอบุญกุศลที่เราได้ร่วมกันมาจงเป็นตบะพลวะปัจจัยอุดหนุนอำนวยอวยชัยให้เราทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญขอให้ทุกท่านนั้นจงอย่าได้โรยร่วงปวงศัตรูผู้คิดร้ายจงพินาศโรคภัยอุบาทอย่าได้มาย่ำยีภูตผีและปีศาจมารร้ายอย่าได้มารบกวนขอให้ทุกท่านจงประสบล้วนแต่สิริมงคลเจริญพูนผลคือลาภอาบอิ่มใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จเกิดผลเจริญเกียรติยิ่งยงอายุยืนจะทำมาค้าขายก็ขอให้ซื้อง่ายขายคล่องเหมือนคลองน้ำไหลกินไม่ไหวใช้ไม่หมดทั้งอนาคตและปัจจุบัน จะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยทุกอย่างขอให้บุญจงตามรักษาขอให้เทวดาจงตามคุ้มครองขอให้ญาณจงตามปกป้อง ขอให้ไปดีมาดีอยู่ดีกินดีพอดีทุกชีวีที่มาเย็นเห็นธรรมทุกท่านทุกคน
สาธุ สาธุ สาธุ